เมื่อกี้เรากินไปคำหนึ่งเดี๋ยวพี่คิดเงินเรา ยี่สิบ บาท
ได้ค่ะได้ได้
<laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่ลับอีกคาเฟ่หนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่เจ๋งๆ อืม ละมุนมากเลย สมกับเป็นกาแฟ signature กาแฟแนะนำของที่นี่เนาะ
ใช่
โอ้ยอดเยี่ยม ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ มันละลายไปหมดทั้งชิ้นเลยโหช็อกโกแลตแบบนิ่มมากอ่ะ พร้อมทั้งบรรยากาศร้านสวยๆ ต้องประทับใจแน่นอน มันมาจากใจจริงๆอ่ะ สิ่งที่เรากำลังบริการกำลังทำให้พี่อยู่ ทุกคนจะได้ดูในคลิปนี้กับผม แก้ว วอล์กเกอร์ ยูทูบเบอร์หิวโซ มาถึงแล้ว ถึงแล้วร้าน Princess Valaya Cafe ร้านตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินเลย ก่อนถึงทางออกมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ จุดสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำอวยพร เปล่งวานิช มีที่จอดรถกว้างขวางนะตรงนี้ ร่มรื่นด้วย มีเงาไม้ รถไม่ตากแดด ร้านสวยจริงๆเนี่ยผมไม่ได้โม้ ด้านนอกจะเป็นกระจกรอบด้านเลย แต่ว่าจะมองไม่เห็นด้านในนะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยร้านนี้ ด้านหน้าร้านนี่ต้นไม้เพียบ รู้สึกสดชื่นก่อนเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่แมสก่อนเข้าร้าน พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน Princess Valaya Cafe Restaurant
เป็นเพื่อนบริการคาเฟ่สวัสดีค่ะ
ร้านสวยจัง
ขออนุญาตนะคะวัดอุณหภูมินิดนึงนะคะ
ไม่ได้ได้ไหมไม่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 วัดได้ไหม
หนูขอวัดนิดนึงมาตรการทางร้านนะคะ
อ๋อ ต้องวัดใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะใช่
โอเคอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ สามสิบหกจุดห้า
อ๋อ โอเค ผ่านใช่ไหม
ค่ะผ่านค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอวัดพนักงานหน่อยดิ
ได้ค่ะได้
กดปุ่มไหนอ่ะ
กดนี่ค่ะตรงนี้
กดข้างหน้าเหรออ๋อ
ใช่
เราผ่านเปล่า
ค่ะ
ไม่ผ่านอ่ะ
เท่าไหร่คะ
แบตเตอรี่โล
อ่า
<laughs> เฮ้ย เราเลือดเย็นนะเนี่ย เอามีอะไรกินบ้างที่นี่
อ่าลูกค้า
ร้านสวยอ่ะ แล้วเราแนะนำร้านหน่อยดินะ ร้าน
ค่ะทางร้านก็จะแต่งประมาณอ่ะสไตล์
มี
loft ค่ะสีดำใช่ค่ะโทนดำก็จะประมาณนี้มีต้นไม้เขียว
อ๋อ อ๋อ loft ที่มันมีต้นกำเนิดจากที่ไหนอ่ะ
ๆโอ้
<laughs> อ๋อตกแต่งสไตล์ loft ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออสวยอ่ะ มันจะดูอบอุ่นเนาะสไตล์เนี้ย
ใช่ ใช่
อืม คือเข้ามาแล้วจากที่ อารมณ์ร้อนๆรู้สึกเย็นขึ้นมาทันทีเลยหรือว่าเราเปิดแอร์เย็นไป
น่าจะรวมด้วย
<laughs> อ่ะมีความน่าสนใจยังไงบ้างที่ร้านเราเนี่ย
โซนเขียวให้ถ่ายก็จะเป็นโซนต้นไม้เขียวๆของทางร้านเราก็จะแบบสองฝั่ง
อ่า
ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆลูกค้ามาก็จะใช่ค่ะ
ที่นี่จะมีจุดถ่ายรูปให้ให้ถ่ายรูปแบบเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าตั้งใจมาถ่ายรูปนี่คือไม่ผิดหวังเลยอ่ะมาถ่ายรูปได้เลยเนาะ
ใช่
มีอะไรกินบ้างอ่ะมีแนะนำหน่อย
ก็ ถ้าเป็นเมนเมนูแนะนำทางร้านก็จะเป็นเอ่อวลยาเออเป็นลาเต้วลยาค่ะแล้วก็เป็น mixed berry โซดาค่ะ ที่ขึ้นชื่อเลยค่ะเพราะว่าลาเต้ของทางร้านเราก็จะเป็นแบบว่าสูตรของเฉพาะร้านที่นี่ค่ะลาเต้วลยา
อ่าพี่จะไปกินที่อื่นได้ไหมอ่ะลาเต้วรยาเนี่ย
ก็ได้ค่ะแต่ว่าสูตรอาจจะไม่เหมือนกันค่ะที่นี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลยวลยาเลยค่ะ
<laughs> อ่าก็มีเฉพาะที่นี่ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามาที่นี่ไม่กินลาเต้วรยานี่มาไม่ถึง
ใช่ประมาณนั้นเพราะเป็น
ใช่ไหม
signature ของทางร้านค่ะ
อ่า ได้อย่างนี้ต้องลอง
ค่ะได้ค่ะ
ต้องลอง เอาเป็นลาเต้วรยามาก่อนแก้วหนึ่งเนาะ
ได้
เอามาก่อนแก้วหนึ่งก่อน แล้วมีขนมอะไรแนะนำพี่บ้าง
เป็นขนมเอ่อวันนี้ก็จะเป็นเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็เป็นเอ่อสตรอเบอรี่ shortcake ค่ะ
อืม น่ากินอ่ะ โหช็อกโกแลต ชิ้นละหกสิบเก้าบาทก็ราคามาตรฐานเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กก็น่ากิน โอ้ให้สตรอเบอรี่เป็นลูกเลยใช่ไหมหรือว่าครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ เป็นเอ่อลูกนะคะเป็นลูก
สตรอเบอรี่เป็นลูกเลยโอ้สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ใช่ค่ะใช่
แจ๋วแจ๋วงั้นเดี๋ยวพี่ลอง ลองสักอันหนึ่งก่อนละกัน
ได้
อะไรที่มันควรจะกินคู่กับกาแฟลาเต้วรยา
แนะนำก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะได้งั้นเดี๋ยวเอามาชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
เราเป็นใครอ่ะ
เป็น พนักงานในร้านนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เป็นบาริสต้า
ใช่ครับ
อ่าบาริสต้าที่นี่หน้าตาดีนะ
อ๋อครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ ยอมรับดังนั้น
ใช่ครับ
<laughs> เราใช้กาแฟของอะไรอ่ะ
อ่าจากดอยแม่ละมาดจังหวัดตากครับ
จังหวัดตาก
ใช่ครับเป็น
อืม
ของโครงการของสมเด็จพระเทพครับ
อ๋อ
ใช่รสชาติก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คือเขาจะมีกลิ่นเบอร์รี่นิดๆนะครับถ้าถ้าคอกาแฟมาทานนะนะครับ
กาแฟตัวนี้จะมีกลิ่นเบอร์รี่อยู่ด้วยอ่า
ใช่ครับใช่ใช่
กาแฟจากดอยแม่ละมาด
ใช่ครับ
จังหวัดตาก
ครับ
จังหวัดนี้ชื้นไหมจังหวัดเนี้ย
อ่า ไม่ไม่ชื้นนะครับ
ไม่ชื้นนะว่ามันตากตลอดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อการค่ะ
ชื่อการอ๋อเดี๋ยวมานั่งแนะนำพี่หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องการ
ค่ะ
จะมาแนะนำเมนูที่เราแนะนำมีอะไรบ้างเนาะ
ได้ค่ะ
ดูน่ากินมากเลยอ่ะอันแรกเป็นอะไร
ค่ะอันแรกก็ จะเป็น signature ของร้านนะคะเป็นลาเต้วรยาค่ะ
มาในแก้วทรงสูงแบบนี้ มีส่วนประกอบเป็นอะไรบ้างอะไรเนี้ย
ลาเต้ส่วนเอ่อหลักๆก็จะเป็นกาแฟนมอะค่ะนมก็จะเยอะกว่ากาแฟค่ะ ปริมาณ ของกาแฟกับนม
ถ้าเกิดนมเยอะกว่ากาแฟก็ต้องเรียกนม นมวลยาดิ
เพราะมันเป็นกาแฟ
<laughs> อ่ะเราบอกว่านมเยอะกว่ากาแฟอ่ะ
หนูหมายถึงสัดส่วนสัดส่วนการชงแบบความต่างลาเต้คาปูชิโน่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่าคือมันขึ้นชื่อว่าลาเต้ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าลาเต้เนี่ยมันก็ต้องมีปริมาณของนมเยอะหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเฮ้ยหน้าตาดีหน้าตาดีอ่ะกินยังไงอ่ะ มือนี่เพิ่งเข้าห้องน้ำมาป่ะ
ล้างแล้วล้างแล้วไม่ไม่ค่ะไม่ไม่หนูล้างแล้วเรียบร้อย ค่ะขออนุญาตนะคะ
เนี่ยร้อนตัวอย่างนี้แสดงว่าเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเนี่ยถ้าร้อนตัวแบบเนี้ย
แล้วก็จะ อ่าใช้
อ่า
คนให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันแบบนี้ โหหน้าตาน่ากิน
ค่ะ
กาแฟนมชอบกิน
ใช่ค่ะ
รสชาติมันจะเหมือนกาแฟโบราณไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวดมก่อนอันนี้เป็นกาแฟ signature ของที่นี่เนาะ
ใช่
วาลายา อืมหอมเมื่อกี้น้องบอกว่าเป็นกาแฟของที่ตากเนาะโอ้หอมหอม
หอมไหมคะ อ่าใช่ค่ะ
อืม ละมุนมากเลย หอมกาแฟ คือไม่ไม่แรงมากนะกาแฟอ่ะเพราะว่ามันมีนมด้วยถูกไหมอืม
ใช่ค่ะ
ดีอ่ะกำลังดี
เบอร์รี่ไหมคะที่อย่างที่พี่เขาบอก
อ๋อเบอร์รี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่พี่ลืมจับความรู้สึกเลย
ใช่ ใช่ค่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
ไม่มี
มีให้หนูหน่อย
<laughs> มันมีอยู่นิดนึง
ใช่
มันมีกลิ่นเบอร์รี่อยู่นิดนึงปลายลิ้นดีดีดี
ค่ะ
สมกับเป็นกาแฟ signature กาแฟแนะนำของที่นี่เนาะ
ใช่
โอ้ยอดเยี่ยม ดีเลยขอกินอีก
ได้ค่ะได้ได้
ชอบชอบ กินแล้วรู้สึกสดชื่น อากาศร้อนๆข้างนอกกินอย่างนี้แล้วโอ้โหสดชื่นเลย สวยไหม สวยไหม
สวย
คิดว่าตัวเองสวยไหม
ไม่สวยเลยธรรมดา
อ๋อคิดว่าตัวเองธรรมดาไม่ใช่ไม่สวย่ธรรมดาใช่ไหม
ใช ใช่ ปกติค่ะไม่สวย
<laughs> ต้องกินคู่กับ
ใช่ค่ะ
กับเค้กตัวนี้โอ้จัดจานมาน่ากินมากเดี๋ยวหลบนึงอ่ะ เราจัดจานมาน่ากินจังเลยอ่ะ มีอันนี้เป็นเป็นอะไรโรยมา
เป็นเอ่อเม็ดช็อกโกแลตชิพค่ะเป็น
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นแผ่นเอ่อข้าวโอ๊ต
อืม ดูดีอ่ะ ไฮโซ ไม่เหมาะกับหน้าตาพี่เลยอ่ะ <laughs> โอ้เค้กสตรอเบอรี่ชื่อเต็มๆคือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ shortcake
short shortcake
ใช่ค่ะใช่
น่ากินมากเลยสตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลยได้มาทั้งลูกเลยเนาะมันมี layer layer ของของแต่ละชั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเอ่อขนมปังแล้วก็เป็นแยมสตรอเบอรี่ที่ใช้เนื้อสตรอเบอรี่ กวนเองใช่ค่ะใช่ค่ะ
แท้ๆเลยอ๋อ
แล้วก็เป็นเอ่อวิปปิ้งครีมชั้นกลางนะคะแล้วก็เป็นแยมสตรอเบอรี่
ต้องชิมแล้วหน้าตามันน่าดึงดูดมากเลยตักแบบผู้หญิงกินหรือว่าตักแบบผู้ชายกินดี <laughs> ถ้าเกิดตักแบบพี่กินนี่คือพี่
คำใหญ่
ชิ้นคำใหญ่มาก
<laughs>
อืมดูแล้วมันน่าจะนุ่มนิ่มน่าดูเลยเนาะ
ค่ะ
น่ากินจังเลย อืม
เป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ มันละลายไปหมดทั้งชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ดีดี
จะทำไหมคะ
โอ้ไม่พลาดแล้วต้องขออีกคำหนึ่งไม่รู้รสเมื่อกี้นี้
เอาได้ค่ะได้ได้
แล้วเราบอกว่ามันมันมีชิ้นสตรอเบอรี่ด้วยเห่รอ
ใช ค่ะใช่ที่บอกว่าเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็จะมีสตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่เนี่ยเรายังมีชิ้นสตรอเบอรี่เห็นเห็นเลย
ใช่ค่ะนี่
เนี่ยดู มีเนื้อสตรอเบอรี่เป็นทำจากสตรอเบอรี่สดๆมีเนื้อสตรอเบอรี่เห็นเห็นเลย ได้เคี้ยวได้เคี้ยว ตั้งใจป้อนไหมเนี่ย
ตั้งใจ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้อยู่ใกล้ใกล้คนหล่อแบบพี่หรือเปล่า
ตื่นเต้น ค่ะ
ตื่นเต้นได้อยู่ใกล้ดาราดังใช่ไหม
ค่ะค่ะ
รู้จักไหมแก้ววอล์กเกอร์อ่ะ เขาโด่งดังมากเลยในโซนปทุมธานีน่ะ
หลังจากนี้หนูก็คงจะต้องรู้จักแล้ว
ใครยังไม่ติดตามช่องแก้ววอล์กเกอร์ไปกดติดตามเลยนะคนดู ได้เคี้ยวเนื้อสตรอเบอรี่ คือคำแรกเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยมันเป็น มันยังไม่โดนเนื้อมันละลายเข้าไปในลิ้นเข้าไปในปากหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องเคี้ยวเลย แต่คำเมื่อกี้ได้เคี้ยวละมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย ยอดเยี่ยมมาก ดีอ่ะ แล้วก็ไม่หวานมากนะอืมสำคัญเลยไม่หวานมาก อันนี้คือ
เม็ดช็อกโกแลตชิพ
ของแต่งของแต่งจานแต่ว่าเราจะเอามากินครับ
ใช่
คือเราเป็นคนตะกะ เราเป็นคนตะกะกินของแต่งจานด้วยด้วย <laughs> อืม ช็อกโกแลตชิพ ดี อร่อย
เอาไว้ตัดมาคู่กัน
อืม เราชื่ออะไรนะพี่ลืม
หนูชื่อการค่ะ
การ
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อการ
เอ่อ พ่อตั้งให้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปจูจีกับแม่ที่การอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับการเลยแต่พ่อตั้งหนูว่าการเฉยๆอ่าปีจะสองปีแล้วค่ะจะครบสองปีแล้ว
ทำงานที่นี่มานานไหม
ค่ะ
อืมเก่งแล้วดิ
ก็มาตรฐานไม่คิดว่าตัวเองเก่งก็ปกติก็ทำได้ค่ะ
เป้าหมายก็คือเป็นผู้จัดการร้านที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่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 คิดไม่คิดถึงขั้นนั้น
ประทับใจอะไรที่นี่บ้าง
ก็ อันหลักๆก็คือเพื่อนร่วมงานซะมากกว่าค่ะการทำงานที่นี่ดูอบอุ่น ใช่ค่ะ มันก็เป็นกันเองด้วยเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยมากกว่า การค้าขายการที่แบบว่า ได้เจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่เป็นงานบริการค่ะ
ม ชอบงานลักษณะแบบนี้ได้ได้พบปะผู้คน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในห้องแลบเอาไหม
ไม่ไหวค่ะไม่ไปไม่ไหวทางนั้นปวดหัวหนูไม่ชอบเลย ไม่ไหวค่ะทางนั้น
หรือเป็นนักบัญชีวันๆอยู่กับเอกสารอยู่กับกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่ไหวค่ะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอิสระอยู่แล้วด้วยแหละไม่ชอบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะประมาณนี้ก็คือโอเคค่ะได้ชอบบริการอย่างน้อยเราก็ได้เล่นแบบ take care ลูกค้าค่ะได้เล่นได้อะไรได้พูดคุยค่ะ
อ่าพี่สัมผัสได้เลยว่าเรา มี service mind เนาะมีความ มันมาจากใจจริงๆอ่ะสิ่งที่เรากำลังบริการกำลังทำให้พี่อยู่
ฝากติดตามเพจของร้านนะคะทางร้านก็จะมี เมนูใหม่ๆออกทุกวันที่ห้านะคะแล้วก็ตอนนี้เทศกาลเจของเราก็จะมีกาแฟเจเชิญชวนให้แวะมาเที่ยวมา ถ่ายรูปกันได้ค่ะ
ขายของเก่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ผู้จัดการร้านเพิ่มเงินเดือนให้ ขายของเก่งมากอ่ะที่พี่ยังไม่ได้ชิมสตรอเบอรี่ตัวไฮไลท์เลยเนี่ยสตรอเบอรี่ที่ให้มาเป็นลูกเลยเนี่ย
ได้
เพิ่งเข้าห้องน้ำมาเปล่า
ไม่ค่ะล้างแล้วอันนี้ลูกค้ามา ขออนุญาตนะคะจับ
อ่า นี่สตรอเบอรี่เป็นลูกเลยติดครีมออกครึ่งลูกเราพูดเต็มลูกกันมาตั้งนานเลยเนี่ยมันคือครึ่งลูก
แต่ลูกใหญ่นะ
เออแต่ว่าลูกใหญ่มากนี่สตรอเบอรี่อ่ามา
นั่งค่ะ ค่ะทานได้เลย
อืมสตรอเบอรี่ดี หวานอมเปรี้ยวนิดๆอืมอร่อย การเคยกิน เค้กที่นี่ยัง
เคยแล้วค่ะเคยแล้วใช่
เคยแล้วใช่ไหม
อืมเป็นแล้วสตรอเบอรี่
อืม อ่าเดี๋ยวน้องการจะจองชิมสตรอเบอรี่ร้านตัวเองเค้กสตรอเบอรี่ร้านตัวเองอ่า เฮ้ยยังไม่ได้เคี้ยวเลยบอกจะบอกอร่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วแล้วหนูเคี้ยวแล้ว ค่ะ อร่อย
อร่อยอันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ
หกสิบเก้าบาทเมื่อกี้เรากินไปคำหนึ่งเดี๋ยวพี่คิดเงินเรายี่สิบบาท
ได้ค่ะได้ได้
<laughs> โอ้นี่สั่งอะไรอะครับดูน่ากินมากเลยครับผม คุณพี่มามากินบ่อยไหมอะครับ
เมื่อวานมาทาน มาบ่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำงานอยู่ตรงนี้ เกิดได้มาเนี่ยต้องแวะที่นี่
คือมาชิมที่นี้แล้วติดใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ชอบอะไรที่นี่บ้างครับผม
ชอบอะไรที่นี่ การบริการหนึ่งน้องๆ โอเค ให้การบริการดีมากสองสินค้าที่เขาทำเนี่ย พี่อาคิดว่าคุณภาพดีมากพี่อาเน้นความสะอาดเป็นหลักด้วย
มีลูกค้าที่แบบว่ากินเกลี้ยงขนาดพี่มาก่อนไหม
มีค่ะมีแบบไม่เหลือซอสก็มีไม่เหลืออย่างนี้เลย
พี่อยากจะแบบเลียจานเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> คำสุดท้าย อืม ดีดีเอาไม่เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง ให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์ช่อง แก้ววอล์กเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซ อืมเมื่อกี้เรามีเมนูอะไรที่แนะนำอีกนะเรามีเค้กอีกอีกแบบนึงใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะเป็นเค้กอีกตัวหนึ่งเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็เมนูน้ำก็จะเป็นเอ่อ mixed berry โซดาค่ะ
อืม เค้กช็อกโกแลต
ค่ะ
กับ mixed berry โซดา
ใช่
อืมแค่ชื่อก็อยากกินแล้ว
ได้
อ่ะไปลองกันมาไปดูหน่อยไป
ได้ ขออนุญาตเสิร์ฟเมนูต่อไปนะคะ
โอ้
เป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะอ่า mixed berry โซดาค่ะก็จะเป็น ลูกเบอร์รี่ทั้งห้าชนิดค่ะ
อืม
ใช
เบ่อร์รี่ห้าชนิดเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมเบอร์รี่มันสีเขียวอ่ะ
อันนี้มะนาวค่ะอันนี้มะนาวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอมันนี่มะนาวใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> เป็นเบอร์รี่ห้าชนิดเลยมีชนิดอะไรบ้างอะพอบอกได้ไหม
ก็จะเป็นเอ่อราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แคนเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่ค่ะ
ความรู้แน่นมาก
ก็เป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะเหมือนกันตัวนี้
อืมนี่
ใช่
สดชื่นแน่นอนแบบโซดาปุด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 เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ไหนมาลองชิมดิ
ได้
น่ากินเปรี้ยวปาก เห็นแล้วน้ำลายไหล
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม มันดูดไม่ค่อยขึ้นด้วยมันติดเบอร์รี่
ต้องเปลี่ยนจอ
<laughs>
ได้ค่ะ
เฮ้ยดีดีดี
สดชื่น ขึ้นไหมคะ
อืม มันมีเนื้อเบอร์รี่ด้วยแล้วก็มีความซ่าของโซดา
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีอ่ะ
ก็จะเป็นก็จะมีผสมไซรัปสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
แก้วนี้นี่ตื่นกว่าแก้วแรกนะ
ใช่ค่ะตอนบ่ายก็จะกิน
เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มันก็มีความซ่าของโซดาด้วย ดีมาก อืม เยี่ยม อ่ะต้องกินคู่กับอะไร
อ่าแนะนำให้เป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ
เค้กช็อกโกแลตเหรอ การจัดจานมานี่เกินราคาเลยเนี่ย อันนี้เค้กนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ
หกสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะได้
จัดจานมาเป็นร้อยเลยเนี่ยดูแล้วโอ้โห สวยเกิน สวยเหมือนการเลยใช่ไหม
หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> dark choc ค่ะใช้ dark choc แท้ๆเลยทำก็จะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตเลย ใช่
มีทองคำเปลวด้วยนะ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบเฮอร์ชี่ด้วย ใช่ไหมคะ
โหช็อกโกแลตแบบนิ่มมากอ่ะ ดูแล้วละลายในปากแน่นอนเลยยังขนาดยังไม่กินยังรู้เลยเนี่ย โอ้โหกลิ่นช็อกโกแลตแรงมาก
ใช่ค่ะเป็น dark choc
อืมละมุนอีกแล้ว ไม่ต้องเคี้ยว ละลายช็อกโกแลตละลาย ดีอ่ะ
สักคำไหมคะ
อร่อยมาก อืม ดี เดี๋ยวพี่จะ แบ่งให้การลองชิมดูนิดนึง
ได้ค่ะได้
เนาะ
อนุญาตนะคะ
ปกติพี่ไม่แบ่งให้ใครเนี่ย
หนูแย่งก็ได้ถ้าไม่แบ่ง อร่อยค่ะ อร่อย
คือเมื่อกี้กินแบบละลายในปากไม่ได้เคี้ยวเลยเดี๋ยวเราคำนี้เราขอเราเคี้ยวช็อกโกแลตไปด้วย
ได้
ลองดูดิ ช็อกโกแลตดีอ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
มันขม อร่อย ประทับใจมากเลย กับร้านกาแฟสวยๆแบบนี้เนาะมีมุมถ่ายรูปได้เต็มไปหมดเลยที่ร้าน เบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มที่นี่ก็ ยอดเยี่ยมเลยแนะนำเลยใครที่อยู่โซนปทุมธานีอยากจะได้มานั่งร้านกาแฟดีๆสวยๆแบบนี้เนาะในราคาที่ไม่แพงก็แนะนำใน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
ขอฝากร้าน Princess Valaya Cafe ด้วยนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ข้างหน้านะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ อยู่ด้านหน้า
ตรงใกล้ๆทางออกเนาะ
ใช่ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ วันจันทร์นี้จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ก็อย่าลืมแวะมาเนาะมาเจอน้องการด้วย
ใช่
ไม่มาไม่ได้แล้ว
ใช่
ถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วก็มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ